เลี้ยวขวาผ่านตลอดนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เราต้องรอไฟนะครับ ทุกอย่างจะตรงกันข้ามกับบ้านเมืองเราหมดเลยนะครับ ต้องปรับตัวหน่อยนะครับ วันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ชินนะครับ แต่ถ้าขับไปสัก สามวันแล้วก็น่าจะชินแล้วนะครับ ให้สัญญาณไฟไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับ หลักการนี้ก็บ้านเรานะครับ สากลทั่วไปนะครับ เวลาเราจะเลี้ยวเราก็ต้องเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเผื่อไว้อย่างน้อยก็ สามสิบ เมตร ก็ถ้าเปิดนานกว่านั้นได้ก็ดีนะครับ ก็รถด้านหลังจะได้ปรับตัวถูกนะครับ ว่าเราจะไปไหนเขาก็จะเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้าย ถ้าเราเขาเห็นว่าเราเลี้ยวซ้ายเขาก็จะออกไปทางด้านขวาเลยนะครับเราเขาจะไม่มายุ่งกับเรานะครับ ตั้งสติไว้ดีครับ เลี้ยวข้ามแยกไปแล้วเราต้องชิดขวาทันทีนะครับ เราอย่าเผลอชิดซ้ายนะครับ ไม่งั้นยุ่งเลยนะครับ ป้ายจราจรมันก็จะมีอยู่ตรงเกาะกลางนะครับ ว่าชี้ลูกศรให้ชิดขวานะครับ โอเค ชิดเสร็จ ท่องไว้ในใจนะครับ ชิดขวาชิดขวานะครับ อย่าไปชิดซ้ายเด็ดขาดนะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ทุกเกาะกลางนั่นแหละครับ เหมือนประเทศไทยแหละจะมีบอกว่าให้ชิดขวานะครับ ก็คือเราจะต้องเลือกฝั่งเลนด้านขวานะครับ ในการขับขี่นะครับ